สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็พบกับคุณโมนะคะ นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และเจ้าของบริษัทไทย Property Investor จำกัดนะคะ การลงทุนเนี่ยทำเลก็เป็นสิ่งสำคัญ เรามาฟังกันว่าทำเลที่ดีในความหมายของคุณโมเนี่ยหมายความว่ายังไงคะ
ครับทำเลที่ดีในความหมายของผมเนี่ยมันก็มี วัตถุประสงค์ในการลงทุนที่หลากหลายนะครับทำเลที่ดีในมุมของบ้านเดี่ยวในมุมของอาคารพาณิชย์ในมุมของ อพาร์ตเมนต์โรงแรมหรือโรงงานเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยต้องการจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในทำเลที่จับกลุ่มเป้าหมายแบบไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกลุ่มอพาร์ตเมนต์นะครับกลุ่มอพาร์ตเมนต์เนี่ยอพาร์ตเมนต์ที่ดีจะต้องเป็นอพาร์ตเมนต์ที่รายล้อมไปด้วยกลุ่มเป้าหมายที่เป็นไม่ว่าจะเป็นย่านแหล่งจ้างงานย่านสถานศึกษาแหล่งจ้างงานไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นออฟฟิศอย่างเดียวนะครับจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้จะเป็นห้างสรรพสินค้าก็ได้หรือจะเป็นร้านค้ารายย่อยต่างๆที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ถ้าเรามา scope เนี่ยให้ลงลึกขึ้นเนี่ย ทำเลที่ดีในมุมอพาร์ตเมนต์เนี่ยนอกจากจะอยู่ใกล้แหล่งสถานศึกษาใกล้แหล่งจ้างงานแล้วเนี่ยมันต้องมีไซส์มีปริมาณของกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่เพียงพอด้วยนะครับมันไม่ได้ดีแค่ในปัจจุบันอาจจะต้องเป็นทำเลที่ดีต่อไปถึงในอนาคตนะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราลงลึกเข้าไปสำรวจในทำเลที่เราต้องการจะลงทุนนะครับเราอาจจะต้องลงลึกไปอีกว่าเอ้ยแล้วคู่แข่งของเรา ในทำเลนั้นเนี่ยเขามีจุดดีจุดด้อย ต่างจาก เรามากกว่าเราหรือน้อยกว่าเรายังไงนะครับทำเลที่เรามองหาเนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยมันมีแหล่งอำนวยความสะดวกที่คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเข้าไปอยู่เข้าไปใช้ชีวิตตรงนั้นเนี่ยแล้วเขาสะดวกไหมไม่ว่าจะเป็นการ ใกล้ในเรื่องของพวก การเดินทางนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของกิน ร้านสะดวกซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะเลือกมองหาทำเลที่ดี อีกปัจจัยหนึ่งที่ห้ามลืมนะครับในการดูทำเลที่ดีเนี่ยบางทีดูปัจจัยแวดล้อมภายนอกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับอาจจะต้องดูปัจจัยในเรื่องของข้อกฎหมายด้วย เพราะว่าในอสังหาริมทรัพย์หลายประเภทเลยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างโรงงาน เราไปดูโรงงานนะครับดูที่ดินทำโรงงานในทำเลหนึ่งไว้ ทำเลนั้นเนี่ยรอบข้างทำโรงงานได้ แต่ปัจจุบันข้อกฎหมายของที่ดินแปลงนั้นเนี่ยอาจจะทำไม่ได้แล้วก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความละเอียดนะครับในเรื่องของการดูโดยสรุปนะครับทำเลที่ดี ขึ้นอยู่กับแต่ละกิจการว่าเราจะทำอะไร นะครับและ ข้อกฎหมายต้องเอื้อประโยชน์ด้วย อันนี้ก็คือนิยามคำว่าทำเลที่ดีครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้สาระดีๆมากมายเลยนะคะทำเลที่ดีเป็นยังไงนะคะทำให้นักลงทุนต่างๆนะคะ สามารถดูทำเลต่างๆ ได้ลึกขึ้นละเอียดขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโมมากๆเลยนะคะ ที่มาให้สาระดีๆกับเรานะคะ
ครับ
พบกับสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะ ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ